สวัสดีค่ะ สวัสดีบรรยากาศมืดครึ้มนะคะวันนี้ ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศที่บ้านนานมากนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปลง YouTube เลยนะคะ ต้องขออภัยกับเพื่อนๆที่สอบถามรายละเอียดเรื่องบ้านนะคะ เข้ามากันหลายคน อาจจะมีได้ตอบบ้างไม่ได้ตอบบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะคะ หญ้าที่บ้านก็จะรกมากเลยนะคะ วันนี้พ่อบ้านก็ใจดีนะคะ ตัดหญ้าให้ นี่เมื่อคืนไปกางเต็นท์มานะคะ ได้ทดสอบเต็นท์พอดีเลยฝนตกเมื่อคืน จนวันนี้เอามาผึ่งนะคะ ผึ่งลม จริงๆเต็นท์ก็ไม่ได้เปียกหรอกนะคะ แต่ว่ามันมีฝนกระเด็นใส่ ก็เลยต้องผึ่งให้แห้งนะคะ พอบานตัดหญ้าเดี๋ยวพาเดินดูบ้านโดยรอบนะคะ หลังบ้านก็ค่อนข้างที่จะรกมากนะคะ ก็คงทยอยทยอยตัดนาข้าวบ้านหลังนี้ก็สี่ปีแล้วนะคะ แป๊บเดียวเองเนาะสี่ปีแล้ว